สำหรับผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยกลุ่มหลอดเลือดสมองนะคะ จากการศึกษาเชิงรุก เราพบว่ากลุ่มคนทั่วไปมีโอกาสการติดเชื้อโควิดได้ถึง สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และถ้าผู้ป่วยกลุ่มนี้เป็นผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเป็นหลอดเลือดสมองอยู่แล้ว ก็จะพบว่ามีโอกาสที่จะดำเนินโรคได้รุนแรงกว่ากลุ่มคนทั่วไปมากค่ะหมอเห็นว่าสมควรอย่างยิ่งเลยค่ะ หมออาจจะขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ จากข้อมูลเชิงสถิติจากทั้งทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเองที่ได้ดำเนินการฉีดวัคซีนไปมากกว่าล้านโดสแล้วเนี่ย เอ่อ เราพบว่าผู้ป่วยกลุ่มทั่วไปที่ได้รับการฉีดวัคซีนสามารถมีโอกาสในการเกิดอาการทางสมองได้ คือถ้าเทียบเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยคือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยอาการที่เกิดขึ้นก็มักจะเป็นอาการเพียงเล็กน้อย อย่างเช่นอาการชาไม่เฉพาะเจาะจง หรือว่าอาการปวดศีรษะ อาการอ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงค่ะ แต่เมื่อนำผู้ป่วยกลุ่มนี้ไปดำเนินการสืบค้น อย่างเช่นไปสืบค้นด้วยการถ่ายภาพถ่ายทางรังสีสมองเนี่ย ก็ไม่พบว่ามีพยาธิสภาพที่สัมพันธ์กับการเกิดหลอดเลือดสมองขาดเลือดค่ะ ในทางกลับกัน ผู้ป่วยกลุ่มทั่วไปเนี่ยที่ติดเชื้อโควิด ผู้ป่วยกลุ่มนี้มีอัตราการเกิดโรคหลอดเลือดสมองเองเนี่ยได้มากถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าในผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยเกิดการติดเชื้อแล้วเนี่ยโอกาสก็จะทำให้การดำเนินโรครุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้สูงถึง หนึ่งในสาม เลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นในฐานะประสาทแพทย์เองหมอยังยืนยันสนับสนุนว่าการฉีดวัคซีนน่าจะมีผลประโยชน์ในแง่ของการลดความรุนแรงของโรคและก็ลดอัตราตายได้ค่ะ ซึ่งการเตรียมตัวของผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะไม่ต่างจากกลุ่มผู้ป่วยทั่วไปเลย ส่วนเรื่องของการเตรียมตัวในแง่ของโรคประจำตัวของเราก็คือในผู้ป่วยกลุ่มหลอดเลือดสมองอาจจะได้รับการกินยา เช่นพวกยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือยาต้านเกล็ดเลือดอะค่ะ ยาต้านเกล็ดเลือดเนี่ยสามารถกินได้ตามปกติเลย ไม่จำเป็นต้องหยุดยาก่อนที่จะมาฉีดนะคะ ส่วนเรื่องของยาต้านการแข็งตัวของเลือดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มเนาะ ถ้าเป็นกลุ่มยาต้านการแข็งตัวของเลือดชนิดใหม่ หรือในทางการแพทย์ที่เรียกว่ากลุ่มโดแอคตัวนี้ไม่จำเป็นต้องหยุดยาค่ะ สามารถกินต่อแล้วก็มาฉีดวัคซีนได้ตามปกติ แต่ถ้าเป็นยากลุ่มเก่า ยากลุ่มวาฟารินค่ะ ซึ่งยากลุ่มนี้อาจจะต้องดูที่ค่าระดับเลือดตัวที่ชื่อว่า ไอ เอ็น อาร์ ก่อน คือถ้าระดับ ไอ เอ็น อาร์ น้อยกว่า สาม ก็สามารถฉีดได้ตามปกติ มากกว่า สาม อันนี้ควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็หลังจากฉีดวัคซีนในผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องกดนานกว่าคนปกติหน่อย หรือห้ามคลึงห้ามนวดเด็ดขาดนะคะ เพื่อป้องกันว่าไม่ให้เกิดเลือดออกตรงบริเวณที่ฉีดวัคซีนค่ะ ฉีดวัคซีนป้องกัน COVID สิบเก้า เพื่อตัวคุณเองและเพื่อเราทุกคนค่ะ ฉีดเถอะค่ะ